สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ BMW X1 ที่ถูกที่สุดในเวฟนะครับ เข้าใหม่มาแล้วนะครับ ปกติราคาที่ถูกที่สุดในเวฟนะครับ ประมาณ ห้าแสน กลางถึง ห้าแสน ปลาย วันนี้คุณได้ซื้อ X1 เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นปี สองพันสิบสอง ไมล์ประมาณ แสนแปดหมื่น กว่ากิโลนะครับ รถเดิมๆสวยๆนะครับ รุ่นนี้ยอดนิยมแน่นอนเป็นสีขาว มาพร้อมกับล้อแม็กสวยสุดในรุ่นเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับจุดเด่นนอกจากเป็นสีขาวแล้ว ภายในเป็นเบาะสีครีมที่สวยมากๆนะครับ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีครับ ใสๆกริบๆโอ้โห ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วนะครับ ว่ามันใหม่จริงนะครับ คันนี้นะครับอย่ารอช้านะครับผม รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกครับ สวยมากๆครับ โอ้โห นั่งแล้วนะครับ ไม่รู้สึกว่าเป็นรถปี สองพันสิบสอง เลย รู้สึกว่ายังคงทันสมัย หรูหรา มีระดับนะครับ นั่นคือเสน่ห์ของ X1 ที่ทำให้ X1 ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ยังคงดูใหม่ ดูน่าเล่นสำหรับคอที่ชื่นชอบ BMW นะครับ รถคันนี้ค่อนข้างแรงนะครับ ขับขี่ปลอดภัยสบายนะครับ ช่วงล่างนุ่มนวลนะครับ หนึบเท้าติดเท้านะครับ ออกตัวแรงเหยียบเป็นมานะครับผม ห้องเครื่องใสๆกิ๊บๆเลยนะครับ คันนี้นะครับทางศูนย์ของเรานะครับ มีการดูแลรับประกัน สามหมื่น กิโลนะครับ หรือ สาม ปีนะครับนะฮะดูแลให้ท่านได้มั่นใจนะครับ ถึงคุณภาพของรถนะครับ ว่ารถนั้นดีจริง น่าซื้อ ซื้อไปใช้แล้วนะครับ ขับสบายนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ใครสนใจ BMW X1 คันนี้รีบแอดไลน์เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ